7 วิธีในการเป็นคน Introvert อย่างมั่นใจ ปัญหาของกลุ่มคนที่มีลักษณะการเป็น Introvert คือเรื่องการเข้าสังคมการขาดความมั่นใจในตัวเอง Introvert ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีการเป็นคน Introvert ไม่ใช่แง่ลบคุณแค่มีจุดแข็งและจุดอ่อนที่แตกต่างกันเมื่อเทียบกับคนที่ระบุว่าเป็น Extrovert หรือคนที่กล้าแสดงออกชอบเข้าสังคม คนเก็บตัวนั้นได้รับพลังงานจากการใช้เวลาเพียงลำพังอย่าเปลี่ยนเอาว่าคุณเป็นใครในการแสวความเหมาะสม สิ่งที่คุณต้องทำคือต้องมองหาจุดอ่อนและจุดแข็งของคุณเสริมสร้างทักษะที่เป็นจุดแข็งของคุณให้มันโดดเด่นมากขึ้น การทำความเข้าใจว่าจุดแข็งและจุดอ่อนของคุณอยู่ที่ใด จะช่วยให้คุณเลิกมองว่าการเก็บตัวเป็นอุปสรรค 2. อย่ากลัวที่จะโดดเด่น คนเก็บตัวส่วนใหญ่จะพยายามอย่างหนักเพื่อให้เข้ากับตัวเอง และไม่โดดเด่น พวกเขาต้องการกลมกลืนไปกับพื้นที่ด้านหลังของงานเสมอ และไม่ให้คนอื่นสังเกตเห็น อย่าทำอย่างนี้ มิเช่นนั้นการออกไปโชว์ตัวจะมีประโยชน์อะไร หากการเป็นตัวของตัวเองทำให้คุณโดดเด่นขึ้นมาได้แล้ว และก็เรียนรู้ที่จะเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ แม้ว่าคุณจะเคยคิดมาก่อนแล้วก็ตาม 3. สังเกตผู้อื่น เมื่อคุณพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ใหม่ๆ หรือไม่คุ้นเคยและไม่สบายใจ ให้สังเกตจุดเริ่มต้นการสนทนาและหัวข้อที่ทำให้การสนทนาที่น่าสนใจดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นวิธีที่ดีในการเรียนรู้ทักษะการก้าวสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณเป็นคนช่างสังเกตและครุ่นคิด หากความคิดเรื่องการดื่มหลังเลิกงานหรือการสังสรรค์ในช่วงกลางวันทำให้คุณรู้สึกแย่แสดงว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว แม้ว่าคุณอาจไม่สามารถหลีกหนีจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าได้ทุกรูปแบบแต่ก็มีวิธีมากมาย ที่จะสร้างและรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานของคุณในแบบดิจิทัล เช่นการสนทนาผ่านไลน์หรือการประชุมออนไลน์อย่างซูมจะช่วยให้คุณลดความประหม่าลงได้มาก หากที่ทำงานของคุณไม่มีสังคมดิจิทัลให้ลองเริ่มสร้างสังคมของคุณเองคุณ อาจจะแปลกใจว่าเพื่อนร่วมงานของคุณหลายคนจะพูดคุยได้อย่างสนุกจากพื้นที่ของตัวเองอย่างสบายใจ 4. ออกจากคอมฟอร์ทโซนของคุณ คือการพาตัวเองไปเจอสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ไม่ว่าคุณจะเดินทางเริ่มต้นธุรกิจเปลี่ยนอาชีพ หรือทำโครงการใหม่ ก็ไม่สำคัญตราบใดที่คุณออกจากคอมฟอร์ทโซนของคุณคุณจะเติบโตคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่อคุณยังคงอยู่จุดเดิม 5. พูดให้ถูก อาจฟังดูแปลกแต่การพูดอย่างถูกต้องอาจไม่ง่ายเสมอไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณไม่คุ้นเคยกับมันคนส่วนใหญ่ จะพึมพำพูดติดอ่างหรือพูดเร็วเกินไปเมื่อรู้สึกประหม่าสิ่งนี้ทำให้พวกเขาประหม่ามากขึ้น ดังนั้นฝึกพูดช้าๆและพูดให้ชัดงานง่ายๆ เช่นการอ่านและการเขียนเป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการพัฒนาทักษะการพูดของคุณ 6. เปลี่ยนท่าทางของคุณ คนเก็บตัวมักจะมีภาษากายที่ไม่ดี ซึ่งทำให้ดูประหม่าไม่มั่นใจ และอึดอัดใจมากขึ้นยืนตัวตรงดันไหล่แล้วเงยขึ้น คุณไม่สามารถเก่งทุกอย่างได้แต่คุณสามารถควบคุมวิธีรับมือกับสถานการณ์ที่ท้าทาย ได้หากการนำเสนอทำให้คุณนอนไม่หลับ หรือการสัมภาษณ์ทำให้คุณรู้สึกไม่สบาย ให้ฝึกจนกว่าจะไม่มีปัญหาอีกต่อไป ฝึกพูดในที่สาธารณะฝึกฝนทักษะการสัมภาษณ์ของคุณฝึกฝน เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และฝึกฝนในส่วนที่แย่ที่สุด ยิ่งคุณฝึกฝนทักษะมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้น และก่อนที่คุณจะรู้ตัวคุณอาจจะเริ่มสนุกไปกับมันด้วยซ้ำ 7. ปรับแต่งรูปลักษณ์ของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องใส่ชุดเสื้อผ้าให้ดูโอเวอร์แต่สิ่งที่คุณใส่ อาจส่งผลกระทบอย่างมาก ต่อความรู้สึกมั่นใจของคุณดังนั้น ควรใส่ใจในการดูแลและแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาสต่างๆ 7. ปรับแต่งรูปลักษณ์ของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องใส่ชุดเสื้อผ้าให้ดูโอเวอร์แต่สิ่งที่คุณใส่ อาจส่งผลกระทบอย่างมาก ต่อความรู้สึกมั่นใจของคุณดังนั้น ควรใส่ใจในการดูแลและแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาสต่างๆ